สาวถูกผัวไล่แทงทั้งที่อุ้มลูกอยู่เผยทนถูกทำร้ายมาสิบปีหนียังไงก็หนีไม่พ้นวงจรปิดจับภาพสาวพลเมืองดีกล้าหาญมาก ยี่สิบห้า มีนาคม หกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิการ้อยตำรวจเอกหญิงกาญจนภัสส์ ปฐวีสุทธาร้อยเวรสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งความจากนางสาวจริยาภรณ์อายุ ยี่สิบหก ปีบ้านเดิมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันทำงานในจังหวัดระยองว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาได้ถูกนายนพชัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสามีใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายเหตุเกิดที่ร้านซักผ้ามเจ็ด ต.เชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองและยังตามราวีอยู่ต่อเนื่องจึงเกรงว่าตนเองกับลูกทั้งสองคนไม่ปลอดภัยแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีนางสาวจริยาภรณ์ให้การว่าตนเองกับนายนพดลสามีอยู่กินกันกว่าสิบปีมีบุตรด้วยกันสองคนโดยแย่งลูกกันดูแลคนเล็กอยู่กับตนเองส่วนสามีดูแลคนโตสาเหตุคือไม่สามารถทนได้กับการใช้ความรุนแรงของสามีและการติดสุราได้ล่าสุดถึงกับตามมาใช้มืดไล่แทงที่ร้านซักผ้าโชคดีที่วิ่งหนีไปหลบหลังร้านทันไม่งั้นคงจะไม่รอดหลังจากเกิดเหตุนายนพชัยก็ยังคงวงเวียนติดตามตลอดจึงกลัวจะถูกทำร้ายอีก จึงนำหลักฐานเข้าแจ้งความโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่สามีไล่แทงมาเป็นหลักฐานด้วยจากการตรวจสอบภาพวงจรปิดได้บันทึกภาพนายนพชัยได้เดินถือมีดเข้าไปหานางสาวจริยาภรณ์ที่กำลังอุ้มลูกอยู่ภายในร้านซักผ้าพร้อมเงื้อมือที่ถือมีดพุ่งเข้าไปหาเตรียมแทงเสียยงเด็กร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะมีคนเข้าไปห้ามและบอกให้หยุดนายนพดลจึงชะงักฝ่ายหญิงจึงรีบอุ้มลูกเข้าไปหลบหลังร้านต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามจับกุมตัวนายนพชัยผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักโดยอยู่ในสภาพเมายังถือขวดเบียร์อยู่ในมือก่อนจะยอมให้ควบคุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้านนางสาวจริยาภรณ์ได้เปิดเผยว่ารู้สึกโล่งใจที่ควบคุมตัวนายนพชัยได้ตนเองงอกับลูกจะได้ปลอดภัยขอให้ดำเนินการตามกฎหมายไม่ยอมความเพราะถือว่าทำกันรุนแรงให้โอกาสมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังคงสร้างเรื่องตลอด